หากธุรกิจของคุณมีหลายสาขา การมีเครือข่ายไอทีที่ใช้งานง่าย เพื่อให้พนักงานเข้าถึงแอปพลิเคชันขององค์กรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย Cisco Meraki Cloud Networking คือคำตอบสำหรับคุณ
Meraki เป็น Cloud Network Solution ที่มีอุปกรณ์ตอบสนองผู้ใช้งานได้อย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น Wireless Switch Security SD-WAN Camera Sensor และ Meraki Gateway
อีกทั้ง Meraki ยังมี dashboard ที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่ไอทีสามารถรีโมทเพื่อ manage อุปกรณ์ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต จะ work from home หรือทำงานที่ไหนก็ได้ Troubleshooting ได้เหมือนอยู่ที่หน้างานและที่สำคัญ config ก็ง่าย ใช้งานได้ง่าย ช่วยลดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลาในการเดินทางไปออฟฟิศหรือไซต์ของลูกค้าเหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้
เราบริษัท VST ECS ประเทศไทย จำกัด คือผู้นำด้านการจัดจำหน่ายสินค้าไอทีชั้นนำของประเทศไทย หนึ่งในเครือ VST ECS Group ประเทศฮ่องกง ผู้นำด้านการจัดจำหน่ายสินค้าไอทีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่มีช่องทางการจัดจำหน่ายกว่า 48,000 รายทั้งในประเทศจีน ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา เมียนมา และลาว
นอกจากนี้ VST ECS ประเทศไทยยังได้รับรางวัล Distributor ยอดเยี่ยมจากบริษัท Cisco System ประเทศไทยจำกัดต่อเนื่อง 10 ปีซ้อนจวบจนปัจจุบัน
และเรายังเป็น Distributor เจ้าแรกของโลกที่สามารถสต็อกสินค้า Meraki ได้พร้อมจำหน่ายได้ทันที ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า หมดปัญหาการรอสินค้า
ไม่ว่าจะเป็น Meraki MR33 MR36 MR46 และ MS 120 รวมถึงสินค้ารุ่นอื่นๆ เราก็มีพร้อมไว้บริการลูกค้าทุกท่าน นอกจากนี้เรายังมีสินค้า demo ไว้ให้ลูกค้าสามารถนำไปทดลองใช้ก่อนได้ ด้วยทีมงานที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญระดับสูง คอยช่วยแนะนำ support ทั้งในการขายสินค้า engineer ในด้านเทคนิค และคอยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ
รวมทั้งทีมงานเซลล์และ marketing ที่จะคอยให้คำแนะนำในการเสนอขายสินค้า รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ อย่างมืออาชีพ อย่าลืมนะคะ คิดถึง Cisco Meraki ต้อง VST
VST ECS เท่านั้น
ECS เท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ cisco@vstecs.co.th หรือโทร 02 032 9999